สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official ครับ อ้าวเต้า สวัสดีครับ ฝากช่องหน่อยๆนะครับเด้อช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official ครับ ฝากคนที่ตามช่องบ่าวตุ้ยนะครับเด้อ คลิปที่6ครับของครับ อันนี้ครับพี่น้อง ตอนแรกว่าที่ตั้ง บนสนามครับบาดนี้ฝนตกเมื่อคืนนี่น้ำมันอ่างลงมาได้ เลยต้องเปลี่ยนทิศทางครับ หันมาตั้งทางพีครับบาดนี้ หันหลังมาทางนี้ครับหันหน้าไปทางโรงเรียนผมครับ ครับผมกลายเป็นแนวขวางครับวันนี้บ่เป็นแนวยาวนะครับ เปลี่ยนแปลงครับ จมเลยครับ ขนาดรถขายของน้อยๆยังจมครับ โอ้ยขอบคุณ นี่ครับพี่น้อง เราตื่นสิมาไทยเบิ้งครับ เออ เออ นอนเถอะนะลูกเด้อ สวัสดีครับลูกสาว
แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะพี่น้อง
ฝากช่องกันด้วยครับเด้อช่องน้อยๆครับช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน
สวัสดีค่ะ
Official ครับฝากช่องน้ำลูกสาวนะครับลูกสาวลูกฮักลูกแพงเนี่ยแพงซ้ำหน่วยตาครับ
พ่อ
วันไหนลูก
หนูก็ต้องฝากช่องกับพ่อแม่
เอาไปพอเอา
แม่น เออ
สิ
หนูส่องหน่อยเด้
ส่องไม้แห้ง
เห็นปะ
นะครับหักคือเก่าแพงคือเก่าครับ
ไม่แห้งตัวสมือนี้บ่ได้พักเลยถ่ายคลิปอย่างเดียว
ระวังจอระวังนอกได้ลูกพักผ่อนเด้อวันนี้ขาจอยปะเนี่ยโอ
โอ้ยอย่าทำเทียน้ค่ะแหละ
นี่ครับอันสายาเพิ่นครับเบียร์100คลิปครับตอนนี้ตาเหลินเมื่อไหร่ตอนนี้
ปล่อยคลิปอยู่ใช้พ่อ บ่ว่าแตะเลินแล้วบ่
ไปพักผ่อนไปมากอกทับหัวลูก ไปหาพักผ่อนไป นี่ครับ ลูกสาวครับนี่ครับ อ้าวสวัสดีครับปูด สวัสดีครับปูด
สวัสดีครับผมคุณพันหมีครับ
สวัสดีครับตะละ สวัสดี เดียสวัสดี อาเฟยสวัสดีเต้ตลาดแตก สวัสดีครับอันอ้ายไส้แต่จะคลิปแหละครับ
ยังไม่ได้ครับหิวน้ำอะไร
ผมมัน เห็นซุ่มจอดแล้วข่อยมีแสงประกายขึ้นมาแสงตะเวนจ่าโลด พี่น้องกัน FC อ่ะ
โอ้บอกบอสจะพาเรียกแบบนี้แล้วมาหิวนอน
อย่ามาวานอย่ามาวาน
ขอบอัน
เลิกแจ้งด้วยเนาะ
คุณมาบอกบอยจะพาเลิกเลยนะ
เลิกแจ้งเขาก็มานั้นดิ
บอยว่าจำได้บ่มือประชุมอยู่ศรีสะเกษจำได้บ่
บ่
อันที่ยกมือนะผู้ใดยกสองข้าง
คอยนี่แหละ
บอกให้เลิก
ยำมัน
บอกให้เลิกแจ้งเราเก็บของแล้วเรียนมา
ผู้จัดเขาเจ้าจังสั้น เอาจังสี่เอา เมื่อยบ่นี่ เมื่อยบ่
มากมากครับ
เมื่อยบ่เวลาสิตั้งนี่ได้น้ำได้น้ำกินคือสิมีแห้งเนาะ
ครับ
เนาะ
ได้ข่าวว่า
บ่เมื่อยแล้วคนเฮ็ดงานน่ะ
ได้ข้าวหยัง
ได้ข่าวมาเลยเด้
ได้ข้าวหยัง ได้ข้าวว่าหยัง
สปอนเซอร์
กับวันเสาร์นี่ผมไลฟ์สดครับ โน่นที่นั่นแหละพี่น้อง FC อีหลาน้อยนี่แหละคาถาดีโน่นที่นั่นแหละแต่คาถาดี เจ้าเคยได้ยินคาถาบ่
ไม่เย็น
คุณบ่ เจ้าได้ยินวางไหนเอา เจ้าบ่อยฟังจังหน่อยดู
โอมอุ้งอิงอุ้งอิงอุ้งอิง เพียง
เออนั่นแหละเอาจัดไป นี่ครับ
อันนี้กระเป๋าด้วยไหนบ้างเลยเนี่ย
สปอนเซอร์เด้อ20 ขวดเด้อ
ครับครับ
นี่อ่ะเขาเจ้ามันส่วนต่างของแม่นุ่ยแหละอันนี้240 บาทสปอนเซอร์20 ขวดเด้อ
ครับ
ก็บ่ได้น้อยบ่ได้หลายดอกเขาเจ้า
ขอบคุณครับ
ให้กำลังใจที่เมืองหลังนั่นแหละเนาะ
ครับ
ผมก็เอ็ดตั้งนี่ตลอดตัว
ครับครับ
แต่ที่จริงก็อะไรอันเหมือนเดิมแหละยักยอก <laughs> ชิ้นละตัว
กินแล้วกินแล้ว
ชิ้นแล้ววะ
จะเอาเรื่องจริงมาเว้าเล่นนะ
เขากินข้าวไหมกินข้าวกัน
แล้วก็
ตุ้ย12คลิป
เราต้องเงินเดี๋ยว คิดฮอดได้นี่ รีจะงานนี่
สาม
อีก3 งานล้อลงนะครับวันนี้พ่อป่วยของผมครับแล้ว
เหลืองานสองงานเลย
สองงานครับ
เอากับปิดวงนั่นก็เป็นสามนะ
เอาบ่แม่นปิดวงกับสอง
อันนั้นยกเลิกแม่นบอก
โอ้บ่นะมื้อนี้
คือว่าลมบินยกเลิกแล้วแม่นบอก
ฮะ
สุดแล้วใส่แนว มื้อนี้หนึ่งเอามื้อนี้บ่ต้องนับกันเลยอีก2 มื้อเอา แม่นบ่
12กับ15
เออกระซ้างมาเถอะเอา จังไหนกับลูกหลานให้กำลังใจเด้อ
ครับผม
เนาะสู้ๆอันนี้พ่อปูดแล้วอายุ
อันนี้ไปใช้บ่ครับปิดวง
กลับบ้านอย่างเดียวครับ
มากินข้าวสวัสดีตั้มแก้ว
แก่แล้ว
รถจะหน้า
อะไรคะ
ไอ้บอกไรเธอแหละ
ว่า
อย่าไปหาบอกกับผู้ชายโทษทีบไอ้บอกไอ้บ่มัก
เอาอาหารตา
ไอ้บอกว่าจังไหน
อาหารตา
หวงไงนี่
อาหารตา
นิสัยนะอย่าเฮ็ดต่อหน้าต่อตาเด้อ
หมอนึงพูดใจขาดอ่ะ
<laughs> นี่ครับว่าหยอกว่าโน่ของมวยครับนะ เดี๋ยวบัดนี้ให้เอสไปแล้วครับ
หมอหนึ่งผู้ใจสิขาด
เหลือแม่นุ่ยครับบัดนี้ แม่นุ่ยแม่นุ่ยไปใส่ล่ะ แม่นุ่ยใส่นอ แม่นุ่ย อยู่ใส่วะ แม่นุ่ย แม่ โอ้ยอยู่ใส่วะ ว่ายไม่เห็นแต่หมอนะบัดนี้ไปคนมันไปกับหมอแล้ววะ อยู่ใส่นอแม่ข่อย โอ้อยู่พี่เนาะ
ว่าจะได้
บ่มีหยังเอิ้นซื่อ
ห่วย อย่าเอิ่นซื่อ
จื้อได้บ่วังสมงที่แล้วไล่สดนะ
ชื่อใดอยู่ค่ะ
นั่นแหละ
ว่า
ก็โน่นนี่นั่นแหละเว่าเรื่องนั่นนี่แหละบัดนี้พี่น้อง คาถาเจ้าเห็นเจ้าท่องคาถานั่นแหละ เอาขอก่อนเอา
โอมอุ้งอิงอุ้งอิงอุ้งอิง
โอ้โห
ใช่ไหมคนนี้ใช่ไหมเนี่ยใน YouTube อ่ะ
นี่ครับ500 คะแนน
อ๋อ ขอบกราบขอบพระคุณ
ที่เขาคุยกันในไลฟ์สดนั่นแหละว่าโน่นนี่นั่นแม่ เสียเงินไป500นั่นแหละ
จ้ะ
มันนี่ก็ได้ขึ้นมาแล้วเด้อ
ให้เพิ่นได้คืนไปหลายกว่าเก่าเนาะผู้เพิ่นให้มา
ครับ ขอบ อวยพรเพิ่นนะ
ให้เพิ่นร่ำๆรวยๆ แคล้วคลาดปลอดภัยสุขภาพแข็งแรงเบิดครอบครัวล่ะไปไสมาไสกะอยู่ดีมีแรงขอบคุณค่ะ
นั่นเห็นบ่คิดดีทำดีก็มาแล้วเห็นบ่นั่น
ค่ะ
เอาบ่ตุ้ยก็เป็นสะพานให้แล้วเนาะ
ขอบคุณนะบ่าวตุ้ยต่อไป เรามีอันนี้กินแล้ว
ก็แล้วแต่แม่ครับอันนี้คือพี่น้อง FC เห็นผู้ละ20 บาท20 คะแนน10 คะแนนมันใส่กันเนี่ยผมมาไล่เบิ่งแล้ว
ค่ะ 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 ค่ะค่ะขอบคุณค่ะค่ะ
740 บาทแค่5
ค่ะ
นาที
ค่ะ
ก็ให้
ใช่ค่ะ
ทีมคอนวอยเลี้ยงซื้อน้ำไปอีก20 ขวดนะ
ค่ะปันกันปันกัน
ที่เหลือ ผมว่าพ่อบ่ต้องเอามาเขาบ่หามเนี่ย
ค่ะ เออ
ไอ้เล่เล่เอา
บ่เดี๋ยวมันสิเป็นประเด็นเออ
แม่นโน่นนี่นั่น แม่พักผ่อนซะบัดนี้
ครับ ครับขอบคุณครับขอบคุณเบาตุ้ยครับ
ขอบคุณนะแม่นะเอาครับ ครับผมนี่ครับน้อง จัดการหน่อยนะครับ โหลดเร็วท่านใจได้ผมนี่ เอามาให้ป้าผมจัดการหน่อยเลยครับ
มาล้มก็จอดไปทั่ว เห็นไหมหอดเร็วเลย
สามเที่ยท่านหอดเลยหมู่เขาหอดเบิดล่ะ
บอกหลายเทื่อเลย
แม่งเอก
อย่ามาบอกกับผู้ชาย
เอาของมักแม่
บ่ได้บอกหลายเทื่อเนี่ยเอา
เป็นอาหาร
ใส่นี่
อ๋อคือมีแต่
ใส่นี่
2,000ติ
ใส่นี่ได้อเท่า ที่จริงว่าใส่หลายนี่อยู่มันถึงมาบอก
เอาก็บ่ให้หลายๆ
บ่มักมาบอกกับผู้ชาย แม่นบ่100แม่นบ่อายืมมา
เออร้อยหนึ่ง
นั่นแหละแค่นั้นแหละ
thank you เพนจุพัฒน์
คำแบบว่า คำอยู่มอแม่น่ะสิให้ใส่ทุกมื้อทุกมื้อคู่เดือนเลยยังมื้อเช้าส่งข้าวส่งน้ำคู่เช้าเลย
โอ้ยเก็บช่องได้แม่คันว่าบ่แม่นนี่เนาะ
<laughs>
อย่ามาเว้าไก่หลายฝาหมู่
แต่ได้ยินข่าวว่าเอ็ดว่ามีผู้อยู่รถคันหนึงบ่
ก็ห้องเปียง
คือว่าได้ยินว่ามีผู้อยู่รถนอนดึ้มบึ้มบึ้มอยู่รถอยู่
เปียงเปียง
รถลำโพงเห็นไหม
อย่าว่าไปทั่วหาอ้ายเขามาเบิ่งแล้วอ้ายเขาจะนั่งให้เด้
นี่ อาหารถูกปากรสชาติถูกใจ แต่ว่า
บ่มีใจจะเว้ารถเศร้าเศร้าเศร้า บ่มีใจจะเว้า
แต่ว่าบ่มีแนวรอง
ไอ้เอ็ดข่าวจากไหนนะทำฟังข่าวหนาหนึ่งวางไหนนะบอกให้ฟังนิดนึงด้วยข่าวหนาหนึ่งวางไหนบอกให้ฟังด้วย
ยูทูบเบอร์สาวหักอกอย่างนั้นหนุ่มคอนไว้เด้อ
บอก เป็นไหนดับอนาถบ่
ผู้ใดมากล้าขาล่ะ ขาแนวอื่นคืออยู่มาขาชีวิตบ่ได้
ไอ้ นั ดกันมาเคลียร์แล้วเคลียร์กันบ่ได้เด้
มาหาบ่อันนั้น
อันนั้นมัน
ให้คอนไว้กินต่อ
ฟังพี่น้อง
ยูทูบเบอร์สาวมาแรง ดับอนาถ
ยูทูบเบอร์หนุ่มผู้แก่แล้ว
ยิงตายคารีสอร์ท
กำลังรับประทานอาหาร แต่เสียอย่างเดียวไม่มีน้ำรองคอ
บ่แม่นไอ้รถตายได้อันยูทูบเบอร์
ผู้ใดสิสนับสนุน
อันผู้ชายน่ะตายผูกคอตาย
เคียงดื่ม มีต้นเสียก โอ้หอน ขนาดนี้ผมไม่หอน เออที่รักเอา อันนั้นโอลงมาแล้ว
เอาครับพี่น้องขอบคุณสำหรับอัน การรับชมนะครับได้สาระบ้างบ่สาระบ้างครับส่วนมากสิไปทางบ่มีสาระ
สาระน้ำหลามันหลาย
ครับ รีแลกซ์เนาะ คลายเครียดแน่เนาะ หลังจากที่เครียดมาหลายโดนแล้ว
แล้วช่องของตุ้ยล่ะสาระเยอะ
สาระหยัง สาระหยัง
จุดๆๆ
โอ้ย
สาระ
อัน พ่อ
ครับ
คติว่าคนล้มอย่าข้ามนะ อันเหยียบซ้ำ
กระทืบนะ
พ่อบ่อยู่ข้างผมเลยติ
เอ้า ก็อยู่ข้างแล้วเนาะ หมู่อยู่ข้างลูกจะอยู่ข้างใคร
อยู่ข้างหมาตัวไหน
อาจารย์นั่นนี่ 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 นัว เอากิน
อยู่ข้างลูก อย่าให้ไปอยู่ข้างใคร
อันนี้ถ้าผมถามได้บัดนี้สิตั้งไว้ที่ยามจักหน่อยบ่ สักพักก่อนบ่ ให้พักก่อนเนาะ
บ่าย 2 บ่าย 3 พุ้นแหละ
เออ ให้ซุมเจ้าหายใจกันรวยรินนะ เออ มันให้หายใจเต็มปอด หายใจมันเต็มปอด
เมื่อวานบ่าย 3 คันฝนบ่ตกมาพามันแล้วครับ เมื่อวานทุกระบบมันแล้วตั้งแต่ทุ่ม 10 นาที
แม่น หายใจมันเต็มปอดก่อน พักผ่อนนะ
บ่ บ่ บ่
ก็ถือว่าเฮาเก่งอยู่เนี่ย
พักผ่อนนะ
อ๋อ คันมันมีผู้สาวมาให้กำลังใจเลยนี่
นี่ เอาพี่น้องครับ คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ คลิปหน้ายังพ้อกันใหม่ครับ เบิ่งแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official ครับ ให้ทะยานเข้าสู่ 80,000 ซับนะครับเนาะพี่น้อง และขอบคุณ FC ทุกผู้ทุกคนนะครับ ที่น่ารักครับ ที่ให้นี่ครับ ความเมตตาแม่นุ้ย แล้วก็ทีมคอนวอยเบื้องหลังเฮานี่ครับ นี่ ได้ค่าน้ำค่าในค่าเหล็กน้ำใส โอ้ มันค่าสปอนเซอร์ว่ะพี่ นี่ครับ เอาครับเพื่อนครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ